คงไม่ยากถ้าเรา
สวัสดีค่ะท่านดาวนางสาวชยาภรณ์ อึ้งสวัสดิ์
ครับผมนายอรัณย์ เอกสุขครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ หาด ชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะก็จะมาบำเพ็ญประโยชน์นะคะ โดยการเก็บขยะริมชายหาดค่ะ
เรามาครับชมวิวกันก่อนนะครับ ว่า วิวสวยแค่ไหนครับ จะสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีพวกที่มักง่าย กินข้าวกินของแล้วมาทิ้งขยะแบบมักง่ายครับ ก็คือพวกนี้เขาจะเป็นพวกนิสัยที่แย่ๆครับ เราต้องทำตัวเป็นคนดีคือต้องเก็บขยะ ช่วยเขาครับ ครับเดี๋ยวอุปกรณ์ครับ ถุงดำครับ
ในวันนี้คงยังไม่สายไป ปลูกต้นไม้กันคนละต้นเดียวทำให้เขียวดูดีและน่ามอง
เราไม่ทิ้งอะไรลงแม่น้ำลำคลองช่วยกันดูแลให้สวยงาม
ก่อนที่ฟ้า จะแปรจะเปลี่ยนสี ก่อนไม่มี อากาศหายใจ
วันที่โลกของเราอ่อนล้าลงไป รวมแรงรวมใจกันทุกคน ให้เราทำคนเดียวคงทำไม่ไหว ต้องขอ
และที่นี่นะครับเมื่อคืน มี กลุ่มวัยรุ่นนะครับ มาตั้งแคมป์ไว้ที่นี่นะครับ เมื่อคืน ก็คือเขาเสียงดังมากครับ แล้วก็เขาก็ทิ้ง
ขยะไว้
ขยะไว้นะครับ เป็นอะไรที่มักง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะช่วยเก็บนะครับ
วันนี้เราต้องช่วยกัน
ด้วยแรงพลังแห่งสองมือเพราะเธอคือคนที่สำคัญ
คงไม่สายเกินไปเปลี่ยนโลกให้สดใสเหมือนเดิม ต้องช่วยกัน
จะต้องเสียมันไป อีกแค่ไหนกว่าที่เราจะได้เข้าใจ นี่คือบ้านของเราใช่ของใครใคร ต้องอยู่กันไปอีกแสนนานให้เราทำคนเดียวคงทำไม่ไหว ต้องขอแรงใจจากเธอ มาแบ่งปัน
นี่นะครับ นี่เป็นขยะที่เราเก็บได้นะครับ แต่ทางนู่นนะครับข้างหน้ายังมีอีกนะครับ มีอีก พอสมควรครับ มองเห็นแต่ไกลๆ เดี๋ยวตามมานะครับ
ด้วยแรงพลังแห่งสองมือเพราะเธอคือคนที่สำคัญคงไม่สายเกินไปเปลี่ยนโลกให้สดใสเหมือนเดิม ต้องช่วยกัน ต้องอยู่กันไปอีกแสนนานให้เราทำคนเดียว
ครับแค่เพียง พวกเราทุกคนสละเวลาเพียง นิดเดียวนะครับ กินเสร็จแล้วก็นำเศษขยะมาทิ้ง ที่ ขยะนะครับ ชายหาด ที่เรามาเที่ยวมาอะไรก็จะดูสะอาด ขึ้นนะครับ ครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เวลามาเที่ยวทะเลหรือมาอะไรให้ใส่ใจ ดูแลสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยของเรานะครับ เมืองไทยเราจะได้น่าอยู่ครับ ครับ
ไปดูเรือ
ครับ
สดใสเหมือนเดิม ต้องช่วยกัน